สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้ว
วัน กลับมาพบใหม่ใช่ครับ
ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของคลิปของโปรโมชั่นพี่มอน
ใช่ครับ
และคลิปที่ผ่านๆมา 3 คลิปก็คือเป็นนิสสันอเมร่า
ใช่ครับ
จบไปแล้วทั้งรุ่น EL รุ่น V รุ่น VL
VVL ครับผม
ตอนนี้คลิปนี้เรามาอยู่ในช่วงของโปรโมชั่นของรุ่นอะไรครับ
Nissan Kicks ครับ
Nissan Kicks e-Power นั่นเอง เราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าสู่รุ่นแรกเลยดีไหมครับ
ครับผม
รุ่นแรกเราคือเป็น Kicks นะครับ MY23 นะครับในรุ่น E นะครับราคา 779,900 บาท
ครับผม 179,000 ใช่ครับ
รุ่น E รุ่นเริ่มต้น แต่ไม่ใช่รุ่นเริ่มต้นแล้วมันจะมีเพียงออปชั่นน้อยๆนะ
ใช่ครับ
ออปชั่นเพียบเลยอะนะฮะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาแน่นอนเรามาพบกับ
เยอะครับ
3 กลุ่มโปรโมชั่นนะครับ เรามาสู่กลุ่มโปรโมชั่นแรกคือเป็นโปรโมชั่นปกติที่ผ่อนยาว 84 งวด
ใช่ครับ
มีทั้งหมดด้วยกัน 11 โปรพี่มอน
ใช่ครับ
โปรที่ 1 นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 11,900 บาท และผ่อนต่องวดเนี่ย 12,400 บาท 84 งวดครับ
ครับผมมาพบกับโปรที่2นะครับ 17,900 นะครับ
ออกรถใช่ไหม
ออกรถครับผม ใช้เงินออกรถเนี่ย 17,900ในโปรที่ 2นี้ผ่อนเพียง
ครับผม
12,284 งวดครับ
แล้วโปรโมชั่นที่ 3 ครับ ออกรถ 31,900 บาท ผ่อนเพียงงวดละ 12,000 บาท 84 งวดครับ
ครับไม่ช้าเลยมาพบกับโปรที่4นะครับผมใช้เงินออกรถเพียง 39,900 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 11,900 บาท 84 งวดครับ
และมาต่อด้วยโปรโมชั่นที่ 5 เลยครับใช้เงินออกรถ
ครับผม
76,900 บาท ผ่อนงวดละ 11,200 บาท 84 งวดครับ
ครับผมเนี่ยก็คือก่อนที่จะไปโปรที่ 6นะครับแต่ละรุ่นเนี่ยที่เราบอกโปรไปแล้ว4โปร
ครับ ครับ
ผ่อนถูกลงมาเรื่อยๆนะครับก็พบกับโปรโมชั่นที่6นะครับดาวอยู่ที่
ถูกต้องครับ
110,900 ผ่อนที่ 1,984 งวดครับ
ถูกต้องครับ และมาถึงโปรโมชั่นที่ 7 ครับผม ออกรถ 10,000ขอโทษครับ 117,900 บาท และผ่อนงวดละ 1,200 บาท
ครับผม
84 งวดครับ
ครับมาครบกับโปรที่8นะครับใช้เงินออกรถ 150,900 นะครับผ่อน 10,000 บาทถ้วน84 งวดครับ
84 งวด และโปรโมชั่นที่
ใช่ครับ
9 ครับผม ออกรถ 159,900 บาท ผ่อนเพียงงวดละ 9,400 บาท 84 งวดครับ
ครับผมมาพบกับโปรที่10เลยนะครับก็ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 51,900 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ 9,100 บาท84งวด
และโปรโมชั่นที่ 11 ครับ โปรโมชั่นสุดท้ายสำหรับที่เราเซตเอาไว้
ใช่ครับผม
ในกลุ่มโปรโมชั่นผ่อนยาว 84 งวดปกตินี้ ใช้เงินออกรถ 199,900 บาท และผ่อนเพียงงวดละ 8,500 บาท 84 งวดครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่มโปรโมชั่น
ปกติ
ปกติ
ครับผม
ผ่อนยาว 84 งวดพี่มอน
ใช่ครับ
ทีนี้เรามาถึงกลุ่มที่ 2 นะ เช่นเคยเป็นโปรแกรม Nissan Easy Pay
Easy Pay เลยครับ
เราก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 โปรโมชั่นที่เราเซตเอาไว้นะครับมาพบกับโปรโมชั่นที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
1 ของโปรแกรม Nissan Easy Pay กันเลยนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 9,900 บาท และผ่อนต่อเดือน 11,200 บาท 60 งวดในช่วงแรกครับ
ครับผม ครับผมมาพร้อมมาโปรที่ 2 ของกลุ่ม Nissan Easy Pay นะครับใช้เงินออกรถเพียง 51,900 นะครับผ่อนอยู่ที่ 10,300 บาท 60 งวดในช่วงแรกครับ
และโปรโมชั่นที่ 3 ครับ เพิ่มเงินดาวน์มาอีก 10,000 บาท จากโปรโมชั่นที่ 2 ของพี่มอนคือใช้เงินออกรถ 61,900 บาท จะผ่อนเพียง 10,000 บาท 60 งวดในช่วงแรกครับ
ครับผมแล้วมาจับโปรที่ 4 เลยนะครับผม ออกรถนะครับใช้เงิน 70,900 บาทผ่อนเพียง 9,800 บาท 60 งวดในช่วงแรกครับ
สุดยอดครับผมและมาโปรโมชั่นที่ 5 นะครับสำหรับในกลุ่มโปรแกรม Nissan Easy Pay ใช้เงินออกรถ 87,900 บาท และจะผ่อนเพียงงวดละ 9,400 บาท 60 งวดในช่วงแรกครับ จบไปแล้วนะครับ 2 กลุ่มโปรโมชั่นในการพี่มอนเรามาถึงกลุ่มโปรโมชั่นสุดท้ายของเรานะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะมีด้วยกัน 2 โปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นแรกนะครับของกลุ่มดอกเบี้ยพิเศษก็คือใช้เงินออกรถ 25% นะครับเป็นเงิน 194,975 บาทนะครับ และก็จะผ่อน 48 งวด ดอกเบี้ยเพียง
ครับผม
2.14 เท่านั้นนะครับ จะผ่อนงวดละ 13,229 บาท 48 งวดครับ
ครับผมแล้วก็มากลุ่มดอกเบี้ยพิเศษอันสุดท้ายเลยและท้ายสุดในกลุ่มของ
ครับ
Nissan Kicks ตัว E รุ่น E นะครับผม
E ใช่ครับ
ก็คือดาวที่ 25%
ครับ
นะครับผ่อน 48 งวดนะครับ เริ่ม25 ดาว 25% ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 194,975 บาท
ครับ
นะครับผ่อนอยู่ที่ 13,132 บาท โดยเราให้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.94% แต่เรามีเงื่อนไขนิดเดียวครับผมก็คือต้องก่อนวันออกรถนะครับ
นิดเดียวครับผม
เงินดาวบวกกับ จ่ายงวดแรก
ค่างวดที่
นะครับ
1 เลยพร้อมเงินดาว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แค่นั้น
ครับผม
ได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงไป 20 สตางค์
20ใช่ครับ
ราคางวดก็ลดลงไปเท่านั้น
ลดลงไปครับผม
สุดยอดเลยเงื่อนไขทั้งหมดนะครับทุกโปรโมชั่นที่เรากล่าวถึงนั้นจะพร้อมด้วย อุปกรณ์มาตรฐานครบเลยเช่นประกันทะเบียนพรบ
ใช่ครับ
ฟิล์มผ้ายางพ่นกันสนิมเคลือบสีแฟ้มดำอะไรต่างๆครบเลย
ใช่ครับ ก็จะครบหมด ครบเครื่องเลยครับ
ใช่
เหมือนกับชื่อช่องเราครับครบรถครบเรื่องครับผม
ครบรถครบเรื่องใช่ แล้วยังไงคลิปนี้เราฝากไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปรุ่นต่อไปนะครับคลิปนี้เราสองคนต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
นิสสัน Easy Pay ออกรถง่าย ผ่อนสบาย ได้รถถูกใจในฝัน นิสสัน Easy Pay เท่านั้น